อันนี้ก็อยากจะโชว์เพื่อนๆได้ชมกันนานแล้วนะคะ เป็นกำแพงหินก่อ เรียกว่า Dry Stone Wall ในอังกฤษเป็นกำแพงที่สร้างขึ้นโดยไม่ใช้ปูนค่ะ ไม่มีปูน ไม่มีตัวเชื่อมประสานใดๆเลยนะคะ นอกจากการวางหินซ้อนกันอย่างพิถีพิถัน มีลักษณะเป็นกำแพงเตี้ยๆแบบนี้ล่ะค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะเห็นได้ทั่วไปตามภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท แล้วก็บริเวณเนินเขาของประเทศอังกฤษ กำแพงหินก่อแบบนี้มีความสำคัญหลายด้านนะคะ ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ แล้วก็การใช้งานจริงด้วย โครงสร้างของกำแพงหินก่อมีความแข็งแรง แล้วก็สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้สูง แม้ว่าจะไม่มีปูนประสานหิน มักวางตัวเป็นเส้นแบ่งแปลงที่ดิน เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็กำแพงหินก่อเป็นสัญลักษณ์ของภูมิทัศน์ชนบทในอังกฤษเลยล่ะค่ะ สอดคล้องกับธรรมชาติ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมที่แสดงถึงประเพณีแล้วก็การใช้แรงงานฝีมือในอดีตด้วยนะคะ